ไปค่ะพี่น้องไปค่ะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งคุณแม่ขุดมันเนาะค่ะอันนี้เขาออกจากป่าหน่อใหม่มา ทิมคุณแม่อัน ไว้ขุดมัน ไปรุ่นน้ำ คุณแม่ค่ะว่าเราสิได้หลายบ่มื้อนี้ เราถือมองถือพ่อมองถือใจแล้วแล้วว่ะคุณไอ้ตัวนั้นไปก่อนไปก่อน ไปค่ะไปรุ่นกันค่ะ ไปค่ะไปรุ่นคุณแม่โอ้เป็นยังไงค่ะคุณแม่
สบายมาก
สบายมากโอ้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้ย่างหลาย
สนุกจังเลยขุดคนเดียว
คุณน่ะสนุกจังเลยคุณยายว่าอยู่คนเดียว มื้อนี้เพิ่นได้ย่างหลายถือใจเพิ่นแล้วเพิ่นได้มองถือใจเพิ่นพุด
อุ้มเดียวพ่อเลย
พูดได้ยากโอ้ยสับอีกแล้วพี่
โอ้ พูดนะ
ครับแล้ว
น้องของโก้เอ้ย
พูดนะโอ้ดิหัวงามๆเลยพี่น้อง
คันบ่สับกับบ่เห็น
ถือใจแล้วบ่มันบันยาย ถือใจแล้วมื้อนี้
โอ้ยหัวหน่อยทอดกีตานี่เอาดอก ดูแบบเดียวกัน ไปเห็ดขนมหวานว่าได้ผ้ายาก
หมวก
พามาแตะปลาแล้ว
เบิ้ง หมวกเหมือกบ่ใส่เลยมื้อนี้ค่ะ
โอ้ยบ่ใช่ดอกหอมหวย
ทีมเลยเลยเลยมันหลาย นี่มันหลายหมวกกับบ่ใส่
มันก็กินน้ำมังหันโอ้ยมันนี่สับมันมีสีไฟไปโดด
พวน พูนน่ะ โอ้อยากจะคุยหัวก็กินน้ำ <laughs> เรียกว่าเมามัน
ฟองขุดฟองเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
โอ้ย
ระเวียง
แต่เว้งจะได้ยินเสียงร้องเท่าลูกมากกะนั่งฟัง
โอ้เราหลายๆอยู่ค่ะพี่น้อง นั่นค่ะพี่น้องคุณแม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นั่นนั่นนั่นพอแล้วพอแล้วโอ้ยคือหัวงามตัวล่ะ
สวยจังเลย
สวยจังเลยแล้วว่ะพวน
บรรดามาจับมันกูวิ่เขาป้าเบิร์น
อ้าวแม่นบ่ บ้านหัวงามคักเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้งนู่นน่ะ
ตามันบ่พี่น้อง
สวยงามมากเลยพุ่นน่ะเป็นตะมันบ่ย่ายมา สายย่ายลบเราให้ผ้ามาแต่สาวๆแล้วว่ะ นี่แต่หัวงามๆค่ะ นี่น่ะ แต่หัวงามๆค่ะ
เครื่องกระต้าเลยเด้อน่ะ
อืมพุ่นน่ะโอ้
เงานี่บ่ทันได้พูดเขาไปเรื่อง
เป็นตะมวนอยู่ตัวนี้
โอ้ยกูนั่นเงานั่น
เป็นตะมวนอยู่โอ้ยมึงเนี่ยล่ะ
จับมันมีสีไฟไปเลย
ได้หลายอยู่ต้นหนึ่งมันนี้ สุดยอดค่ะคุณแม่สุดยอด
ว่ากูขึ้นหอดอีสอนด้วยวะ
พูด
มัน
โอ้ลมมาเย็นๆแล้ว
โอ้เย็นดีเว้ย
ลมเย็นๆกับอันบวกกับคนนั่นขุดมันหมาน่ะ เสียลมดีอยู่แล้วนะ
มันหักมันมันหักใหม่นะเอาหักใหม่เดี๋ยว
อืมข้าแต่ขุดมันหลายมีคนรักขนมเลยเด้อบัด
โอ้คูแต่ตรงนี้
<laughs>
แล้วนี่
โอ้ยคุณยายเราก็ร่างเมามันค่ะพี่น้อง หมวกกับบ่ใช้ได้มื้อนี้
โอ้ยบ่มีหรอก
บ่แดด แดดไม่มีอากาศดีๆลมเย็นๆ ผลไม้ป่าค่ะพี่น้อง ผลไม้ป่านี่กินได้ เพิ่งสิเคยกินและเพิ่งสิเคยเห็นเป็นครั้งแรกค่ะเขาป่าเนาะ บักกล้วยน้อยเพิ่นว่า สีเหลืองเป็นตาแสบอยู่ รสชาติหอมๆกินเข้าไปแล้วก็สิเป็น อาจสิบ่หวานเท่าใดแต่ว่าก็หอมค่ะ
เป็นแล้วครับ
ผู้ใดเคยกินแน่แบบนี้ พุ่นค่ะพี่น้องเครือมัน
ก็ได้หัวบ่เหรอ
จะเครือมันจะเครือหยังแน่นอนแต่ว่าเครือมันหลายค่ะ อืม จุดในพุ่นจุดเป็นเป็นมันขึ้นน้ำต้นไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเขาไปนั่งขุดกันอยู่น้ำหัน นี่หลายแห้ง
สิได้อยู่นะแต่ว่าบ่
แม่เราอยู่ในพุ่น
นี่นี่ได้กัน
แม่ก็ปัดต้นไอ้ก่อนเราอยู่ใน ในในโอมพุ่นเบิ่งเฮาเขาไปเบิ่งค่ะ
โอ้ยหัวหน่อยหัวใหญ่หมดโลด
ไปเบิ่งคุณแม่เรา
เขามาสาวกันบ่
อืมมันยังอยู่
พุ่นค่ะพี่น้อง
มันเกิดใหม่
พุ่น
ว่าเขาสิว่ามันหัวหน่อยบ่ลงหัวแล้วเขาเลยเศร้า
อืม
ต้นว่าก่อนเรากดเราเราขุดมันอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง
นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง
หัวมา
เอ๋
ขุด
ไปใส่กับไปนอนเฝ้า
ก่อนเราขุดเก่งอยู่ดีเนาะ พุ่น มึงทาแล้วเราขุดก็ ใช้ได้อยู่
โอ้ยเขาก็ขุดขุดขุดแล้วมันบ่ได้
นั่งคัดสมาธิขุดอันนั่งคัดสมาธิขุดมันอย่างดีค่ะ
โอ้สับดังหมาข่อยซะเนาะ ลูกเด็ก
วิ่งมันก็ขุดคือกันแต่ว่ามันขุดนอนมันไม่ได้ขุดมันเบิ่ง มันหอนมัน
มันบ่เอาแล้วกัน
อ่ามันนี้กำลังพาคุณแม่เดินทางออกจากป่าเนาะค่ะ ใส่คุณแม่มาเบิ่งมันห้าเบิ่งได้หลายบ่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่เรา
ได้หลายอยู่ค่ะ ยายก็ห่วงตั้งแต่เคี่ยมัน
พูดนะได้หลายกว่าซุมืออยู่ค่ะ มื้อนี้บ่อยากกลับเลยว่าซั่น
มานั่น
เดี๋ยวมื้อหลังจังมาใหม่เนาะค่ะ มาลุ้นกับคุณแม่ใหม่
มานั่นเนาะพ่อสิได้ดอกพี่น้องมาก้นข้าวเดียวมันก็ว่าไปหาหลาน
สำหรับคลิป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวก็อันมือไม่คลิปหน้าเฮาจังมาลุ้นนำคุณแม่ใหม่มื้ออื่นสิมามาลงหนีแล้วว่าแต่เช้า
แต่ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะกลับไปหับน้องอันดา ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
อันนี้เขาออกมาจากป่าหน่อใหม่แล้วเนาะค่ะ มาหอดรถแล้วไปหาคุณแม่คุณแม่เราเป็น
เมื่อยบ่
นางขุดมันอยู่นี่เนาะค่ะ ไปเบิ่งผลงานหาหน่อใหม่เฮาค่ะพี่น้อง
นี่สิถือสายไฟขาดเลย
โอ้ อ๋อหน่อใหม่เฮาเก็บใส่กระสอบหมดแล้วเนาะ
กระสอบ
ใช้เรียบร้อยแล้ว
ใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว
จะเป็นกระสอบ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจซอยลุ่นเนาะค่ะข่าวป้ากันหาหน่อใหม่น้ำกันหาหาหน่อใหม่หาขุดมันแซงน้ำค่ะ คลิปหน้าพอกันไว้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะไอ้ก้นไอ้กอนคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณแม่เนี่ย
ข้าเกาข้าขูดเสียมมือจ้า
เก่าเถอะ